สวัสดีค่ะ แม่โบกับพ่ออาร์มแล้วก็น้องพริมนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่ฮอกไกโดประเทศญี่ปุ่นกันค่ะ คราวนี้เราเดินทางด้วยสายการบินไทยนะคะ ไฟล์ประมาณ ห้าทุ่มห้าสิบห้า ค่ะ แล้วก็จะไปถึงญี่ปุ่นเนี่ยประมาณ แปดโมงยี่สิบ ค่ะ เครื่องบินจะลงที่สนามบิน New Chitose นะคะ พอเราลงมาแล้วก็เห็นหิมะเลยค่ะ อยากไปสัมผัสเร็วๆจังเลยว่าจะหนาวขนาดไหน คราวนี้เรามากันทั้งหมด เจ็ด คนนะคะ มีพ่ออาร์ม แม่โบ พริม ปู่ ย่า ป้า แล้วก็เพื่อนของป้าค่ะ เราใช้บริการทัวร์ส่วนตัวของ เอ็น ดี Tour Japan เช่นเคยเลยค่ะ คนที่จะพาเราเที่ยวก็คือพี่เดียกับพี่หน่อยนะคะ พี่ทั้งสองคนใจดีมากๆค่ะ เป็นกันเองแล้วก็ช่วยถ่ายรูปสวยๆให้เยอะเลยค่ะ พอเราออกจากสนามบินเนี่ย ที่แรกที่เราจะมุ่งหน้าไปก็คือ Furano Cheese Factory ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ เราต้องไปเติมพลังกันก่อนค่ะ เราก็เลยไปกินราเมงกันค่ะ ร้านราเมงที่เรากินก็คือร้าน Seimensho Hinode สาขา Tomikawa ค่ะ เป็นร้านราเมงเล็กๆที่มีทีเด็ดไม่เหมือนใครค่ะ
แนะนำหน่อยค่ะ นี้มีเมนูนะคะ มีภาษาอังกฤษด้วย
ของอาร์มเนี่ยจะสั่งเป็นราเมงกระดูกหมู ส่วนของโบค่ะจะเป็นราเมง spicy มิโซะค่ะ แล้วก็ทุกชามนะคะ ก็จะมีหอมแดงโรยหน้าอีกต่างหากค่ะ ทีแรกก็แอบตกใจนะคะ เพราะไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย แต่พอได้ลองเท่านั้นแหละค่ะ ก็รสชาติของหอมแดงเนี่ยฉุนๆเล็กน้อยนะคะ ตัดเลี่ยนได้ดีมาก ลงตัวสุดๆ และที่สำคัญนะคะ เส้นราเมงเนี่ยทำสดด้วย เหนียวนุ่มลื่นคอ อร่อยไม่อร่อยเนี่ย ลองดูได้จากเด็กค่ะ กินแต่เส้นราเมงอย่างเดียวเลยค่ะ
กินทั้งข้าว กินทั้งเส้น
อืมใช่เหนียวนุ่ม
ยกนิ้วให้แม่ไหม เย้
ต่อมาเราก็มาที่โรงงานทำชีสกันนะฮะ หรือ Furano Cheese Factory ที่เมืองฟุราโน่จังหวัดฮอกไกโดฮะ
อันนี้คือ Cheese Factory นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน นี่ บรรยากาศ วันนี้มีแดดค่ะ
ที่นี่เป็นแหล่งผลิตชีสคุณภาพเยี่ยมของเมืองฟุราโน่ที่มีชีสขนมนมเนยให้เลือกซื้อมากมาย แต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะฮะ ที่นี่ยังมีส่วนของพิพิธภัณฑ์ให้เห็นถึงต้นกำเนิดของโรงงาน มีเวิร์กช็อปให้ลองทำชีส และมีให้ลองรีดนมวัวจำลอง ที่เด็กหญิงพริมจังชอบมาก รีดครั้งละ สองร้อย เยน ล่อไปสามครั้งแน่
ลองพิมพ์ลองบีบนี้อ่ะบีบแรงๆบีบแรงๆสองข้างลองบีบสองข้าง
ทำอาหารเหรอลูก
โอ้
อันนี้อาริกาโตะก่อน
อาริกาโต
เดียวเลยนะ
ไปไปนั่งกินไปลูก
อ่ะ
จะแบ่งพ่อด้วยไหมเนี่ย
แล้วเราก็ออกเดินทางกันต่อฮะ ต่อมาเราก็มากันที่ Asahigaoka Park ที่เนี่ยมีทุ่งหิมะกว้างมาก อดใจไม่ไหวฮะ เพราะอยู่ไทยร้อนจัด เลยขอลงไปเล่นสักนิดนึงให้ชื่นใจก่อน แล้วค่อยเดินทางกันต่อฮะ
มาแล้ว แรง โอ้
แล้วเราก็มาแวะที่ร้านขนมชื่อร้าน Campana Rokkatei ค่ะ อยู่ที่เมือง furano จังหวัดฮอกไกโดค่ะ
มาเลย ว้าว ร้านชื่ออะไรคะพี่เดีย น้องโบน้องโบเขียนสคริปต์ให้พี่
คือปกติเนี่ยที่เนี่ยจะเป็นไร่องุ่นค่ะ แต่ตอนนี้เต็มไปด้วยหิมะขาวกว้างสุดลูกหูลูกตา สวยงามมากๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะเขาจะขายขนมแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากองุ่นมากมาย แล้วก็มีส่วนของคาเฟ่ค่ะ นั่งชิลชิมขนมอร่อยมากๆเลยค่ะ
นี่คือเมนูเขาเยอะมาก ราคาไม่แพงด้วย ดี
จากนั้นเราก็แวะมาซื้อเสบียงที่โฮคูเรนฟู้ดฟาร์มค่ะ
แล้วลานตาสุดๆ
แล้วก็ทานข้าวเย็นที่ไคเทนซูชิโทปิคอล เป็นซูชิสายพานที่จัดว่าเด็ดมากๆค่ะ สดสุดๆ โดยเฉพาะโฮตาเตะเนื้อหวานมากๆ กินกันจุกๆไปเลยค่ะ
จบทริปของวันแรกด้วย ningle terrace หรือหมู่บ้านงานฝีมือที่สร้างเป็นกระท่อมหลังเล็กๆ อยู่ตามจุดต่างๆใจกลางป่านะฮะ ที่นี่พอตกดึกก็จะเปิดไฟสีส้มทำให้บรรยากาศดูอบอุ่น ถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวมากก็ตาม ทำให้เหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในโลกแห่งเทพนิยายเลยฮะ
เสร็จแล้วเราก็กลับมาพักที่โรงแรม La Vista Furano Hills Hot Spring ค่ะ ได้แช่ออนเซ็นส่วนตัวแล้วก็ปิดท้ายด้วยกิมจิอร่อยๆค่ะ
นี่ค่ะ เห็นมีคนบอกว่าอร่อย เราเป็นสายกิมจิ เราต้องลอง อืม
เป็นไงอุ้ยดูกรอบนะเนี่ย
แล้วพี่
อืมกรอบๆไหมกินไหม อร่อยนะ เออมันกรอบจริงอ่ะเดี๋ยวเอากรอบ
อืม
เดี๋ยวถ้าเกี่ยวชาได้ไหมอ่ะ
อ่ะ
แม่ขอตะเกียบชาได้ไหม
เช้าวันที่สองนะคะ เราก็มากินบุฟเฟ่อาหารเช้าของที่โรงแรมค่ะ ซึ่งมีให้เลือกมากมายเลย โดยเฉพาะข้าวหน้าปลาดิบนะคะ เขาจะมีให้ตักทั้งไข่ปลาแซลมอน ปลาดิบต่างๆ ให้เราตักได้ไม่อั้นเลยค่ะ จุกๆไปเลยค่ะเช้านี้ จากนั้นเราก็เดินทางไปที่ชิโรเกน blue pond นะคะ หรือบ่อน้ำสีฟ้าแห่งเมืองบิเอะค่ะ
บ่อน้ำสีฟ้าแห่งนี้นะฮะ ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แต่เกิดจากฝีมือมนุษย์ เป็นธาตุคลอไรด์และอลูมิเนียมผสมกันนะฮะ พอมีแสงตกกระทบก็เกิดเป็นสีฟ้า ก็คือบ่อน้ำแห่งนี้เกิดจากการสร้างเขื่อนกันพายุครับ ส่งผลให้น้ำภายในเขื่อนเกิดการสะสมของธาตุหนัก ฉะนั้นบ่อน้ำแห่งนี้จึงไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะฮะ แต่สามารถชมความสวยงามได้ แต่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  มาครั้งนี้เราไม่ได้เห็นบ่อน้ำสีฟ้า เพราะทุกอย่างกลายเป็นน้ำแข็ง และถูกปกคลุมด้วยหิมะหมดแล้ว แต่ยังสวยและเด็กก็ได้สนุกอยู่ดี
เป็นไงบ้างพ่อพ่อ
มาดู blue pond
ที่แข็งแล้ว
เออกลายเป็น white แล้วตอนนี้
มาดูเด็ก <laughs> เล่นกับป้าเดีย
แล้วเราก็มาแวะกินของเด็ดที่ร้านโอตารุ นารุโตยะฮาโกดาเตะโทคุระค่ะ คือที่เนี่ยจะมีไก่ทอดน้ำปลาค่ะ
อันนี้เรามากินไก่ทอดน้ำปลาร้านดังใน ที่ฮอกไกโด
นี่ของเด็ก
อันนี้คืออะไรคะ
น่ารักไหมน่ารักไหมพิมพ์
โบเนี่ยสั่งเป็นไก่คาราเกะกรอบๆ ส่วนของอาร์มเนี่ยเป็นข้าวแกงกะหรี่ไก่ชีส แกงกะหรี่รสเข้มข้น กับไก่ทอดกรอบๆ ชีสเยิ้มๆนี่เข้ากันมากๆเลยค่ะ
อะไรคะ
ไปทอดค่ะจะไปดากินนะคะ
อ่ากัดเลยค่ะ
วันนี้เราไปกินวันนี้เราไปกินข้าวค่ะ
ส่วนเด็กน้อยพิมพ์จางของเราสั่งเป็นชุดเด็กค่ะ เด็ดไม่แพ้กัน และก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ เราก็สั่งจานกลางมาเป็นไก่ทอดน้ำปลาซึ่งเป็น signature ของร้าน หนังบางกรอบรสเค็มๆ เนื้อนุ่มหอมกินร้อนๆ อร่อยสุดๆค่ะ
อันนี้เรามาถ่ายกับต้นไม้เดียวดายค่ะ signature ของฮอกไกโด
และในที่สุด เราก็มาถึงที่สุดของเป้าหมายของการมาเที่ยวครั้งนี้ นั่นก็คือการมาเล่นหิมะนั่นเอง เรามาเล่นหิมะที่ชิกิไซออนโอกะ หรือสโนแลนด์ที่มีโรคุงและโรจัง หุ่นฟางขนาดใหญ่เป็นมาสคอต ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยฮะ ไม่ว่าจะเล่น sled snow ที่เป็นแผ่นพลาสติกให้นั่งเลื่อนลงจากเนินเขา
จากนั้นค่ะ เราก็มากันที่ farm tomita ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เด็กน้อยยังหลับอยู่บนรถอยู่เลยค่ะ พ่ออาร์มก็เลยอาสาเป็นคนเฝ้าไว้ ส่วนแม่เนี่ยก็ลงมาเดินดูค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นฟาร์มชื่อดังค่ะ เป็นจุดชมวิวดอกลาเวนเดอร์ที่ดีที่สุดในเมืองนี้เลยนะคะ แต่ตอนนี้หิมะท่วมค่ะ เลยไปได้แค่กินกาแฟ แล้วก็จะมีพวกผลิตภัณฑ์จากพวกดอกลาเวนเดอร์ขายค่ะ แม่โบก็เลยจัดไอศครีมลาเวนเดอร์มาค่ะ หอมอมเปรี้ยวนิดๆนะคะ สดชื่นมากเลยค่ะ ปิดท้ายวันนี้นะคะ เรามากินข้าวเย็นกันที่ร้านฮามายากิฮอกไกโดค่ะ เป็นร้านแนวอิซากายะค่ะ ที่นี่มีทั้งอาหารทะเลให้เลือกมากมาย ที่เด็ดของที่นี่ก็คือหอยเชลล์ย่างนะคะ แล้วก็ยังมีซูชิ ซาซิมิหลากหลายแบบเลยค่ะ ทั้งหวาน ทั้งสด อร่อยเพลินเลยค่ะ
นี้จะไหม้แล้วนะ คือข้างๆมันเยอะอะ
เช้าวันที่สามนะคะ เราก็ยังคงกินบุฟเฟ่ต์อร่อยๆอยู่ที่โรงแรม La Vista Furano Hill Hot Spring อยู่ค่ะ แต่วันนี้นะคะ เราจะย้ายโรงแรมแล้วค่ะ
เดินในห้องอาหาร
ที่แรกของวันที่เราแวะมาก็คือ โฮคุเซออโอกะพีระมิด ที่นี่เป็นหอดูดาวรูปทรงพีระมิดฮะ นอกจากใช้ดูดาวแล้วยังเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ แต่ระวังนิดนึงนะฮะ เพราะช่วงนี้หิมะเยอะ พื้นและบันไดทางขึ้นเลยมีน้ำแข็งเคลือบ ทำให้ลื่นง่าย ค่อนข้างอันตรายอยู่ฮะ แต่พอขึ้นมาแล้ววิวสวยคุ้มค่ามากเลย
ค่ะ แล้วเราก็มาแวะร้านแฟมลาแตฮอกไกโดบิเอะค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่บรรยากาศดีๆ เข้าไปในร้านนะคะ หอมเตะจมูกค่ะ มีแต่ขนมน่ากินในแพ็กเกจน่ารักน่ารัก เอาเป็นว่าสายขนมหวานหรืออยากซื้อของฝากเนี่ยคงชอบที่นี่แน่นอนค่ะ
พิมกินอะไรลูก พิมกินอะไรคะ น้ำองุ่นหรือเปล่าลูก อร่อยไหม อร่อยทำไง เยี่ยม อร่อยค่ะ
พอเราขึ้นรถเดินทางมาเรื่อยๆ ก็พบกับแลนด์มาร์กอีกอย่างของฮอกไกโดนะฮะ นั่นก็คือต้นสนท่ามกลางหิมะในทุ่งโล่งของเมืองบิเอะที่ไม่ว่าใครผ่านมาผ่านไป ยังไงก็ต้องแวะถ่ายรูปสวยๆที่นี่อย่างแน่นอน จากนั้นนะฮะ เราก็เดินทางกันมาที่โทกิวะพาร์คที่ตั้งอยู่ในเมืองซาฮิกาวะจังหวัดฮอกไกโด เป็นสวนสาธารณะขนาดใหญ่มาก สามารถเที่ยวได้ทุกฤดูกาล แต่ช่วงฤดูหนาวหิมะจะหนามากๆ ฉะนั้นเดินให้ระวังระวัง และเข้าห้องน้ำมาให้เรียบร้อยนะฮะ เพราะห้องน้ำที่สวนนี้จะปิดหมด เนื่องจากจมอยู่ใต้หิมะกันหมดแล้ว
ก่อนลูกหนูไม่ได้ฉี่นานแล้วลูก
ใช่ค่ะกดเลย
ใช่ค่ะ
โชว์ให้พ่อดูหน่อยหันมา ว้าว
อ่ะค่ะ
ยี่ห้ออะไร คู
จากนั้นเราก็มากินข้าวกลางวันกันที่ร้านราเมงค่ะ อุตส่าห์สั่งราเมนมาให้เด็กน้อยนะคะ แต่ปรากฏว่าเด็กเหนื่อยจนหลับคาตักพ่อไปแล้วค่ะ ส่วนราเมงที่นี่นะคะ ก็มีให้เลือกหลายแบบเลยค่ะ แต่ทุกชามต้องบอกว่าอร่อยถูกใจ ไตถูกลืมไปเลยค่ะ เพราะว่าออกจะแนวเค็มๆนิดนึงนะคะ ถ้าซดน้ำซุปเพียวๆเนี่ยมีไตสั่นแน่นอนค่ะ เพราะราเมงร้านนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างเข้มข้นค่ะ และรสชาติก็ไปทางเค็มซะเยอะเลยค่ะ ส่วนเกี๊ยวซ่านะคะ อร่อยเด็ดค่ะ แป้งกรอบกำลังดีเลย จากนั้นเราก็มาแวะที่ศาลหลักเมืองอาซาฮิกาวะค่ะ ลงมาเดินดูสักแป๊บเดียวเองค่ะ เพราะว่าเด็กน้อยก็ยังหลับอยู่กับพ่อที่รถค่ะ
ปิดท้ายของวันนะฮะด้วยการมาช้อปปิ้งที่ห้างอีออนที่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมที่เราจะพักในวันนี้พอเด็กน้อยตื่นขึ้นมาก็บ่นหิวเลยก็เลยพาไปกินแมคโดนัลด์รองท้องครับ จากนั้นก็เดินเล่นที่ห้างกันต่อแล้วมากินข้าวเย็นที่ร้านหมูย่าง จำชื่อร้านไม่ได้แต่อร่อยผิดคาดรสชาติดีมากๆหมูนุ่มหอมหวานอร่อยมากๆเลย ส่วนพริมกินอุด้งเช่นเคยฮะชอบมากๆสรุปแล้วร้านนี้ถูกใจใช่เลย วันที่สี่เราออกเดินทางตั้งแต่เช้านะครับเพราะจะเข้าเมืองซัปโปโรกัน ระหว่างทางก็แวะมาที่ไมดะฟอเรสต์พาร์ค ที่สวนป่านี้กว้างและยังไม่เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเลยค่อนข้างจะเงียบสงบแม้จะถูกปกคลุมด้วยหิมะแต่ยังคงความสวยงาม และเด็กก็ยังเพลิดเพลินกับหิมะได้ตลอดอีก
ลงมาเลยลูกพิมพ์
นี่ไม่บุก สไลด์ลงมาแล้วนะ โอ๊ย ทำไมไม่สไลด์ด้วยอ่ะ เปียกแล้วลูกพี่
แล้วเราก็เดินทางมากินข้าวกลางวันค่ะที่ร้านมินชุกุออสุกะโชกุด้งค่ะ
ร้านอาหาร
นับว่าเป็นร้านที่อร่อยที่สุดในทริปนี้แล้วค่ะ หรือจะให้พูดตรงๆก็คือเรามาเที่ยวญี่ปุ่นมาเก้าครั้งเนี่ย และนี่เป็นร้านอาหารทะเลที่สดใหม่และอร่อยที่สุดในทุกทริปที่เคยมาญี่ปุ่นเลยค่ะ มีทั้งข้าวหน้าไข่ปลากับไข่หอยเม่น ข้าวหน้าปลาย่าง ไข่ปลาและหอยโฮตาเตะ ข้าวปลาทอด ข้าวหมูทอด กั้งย่าง หอยอะไรสักอย่างค่ะ หอยเชลล์ย่าง ปลาหมึกกระเทียม ทุกอย่างอร่อยเหาะไปเลยค่ะ แถมคุณป้ามือย่างยังใจดีแล้วก็น่ารักสุดๆไปเลยค่ะ
ไฮ ไหนจะทำอะไรกันน่ะ เกิดอะไรขึ้น
ปลาหมึกได้ช่วยหน่อยแม่ถอยแม่ถอยพ่อถอย แม่ถอยเลยนี่ไงมันอยู่ในน้ำ
ไหน จากนั้นเราก็มาเดินที่คลองโอตารุค่ะ ตอนนี้อากาศประมาณ เก้า องศา แต่รู้สึกหนาวมากๆเลยค่ะ และเราก็เดินทางต่อมาอีกนิดก็จะถึงถนนคนเดินซากายมาชิฮอนโดริสตรีทค่ะ มีทั้งของกินของขายน่ารักน่ารักเยอะมาก แถมคนก็ไม่เยอะมากไม่ต้องเดินเบียดกัน เรียกว่าเดินกันเพลินๆไปเลยค่ะ
ที่ไหนคะ
ถนนคนเดินอะไรนะโอตารุปะ
ถนน ใช่ค่ะ ที่โอตารุค่ะ
เออ
เรากำลังมา shopping time มันจะมีร้านแบบข้างทางอะเยอะแยะมาก นี่ อันนี้คือหิมะเริ่มละลายแล้วนะคะ อาจจะมีความขมุกขมัวเล็กน้อย ไปดูไหม อ๋อ เป็นแนวสาหร่าย มีสาหร่ายเต็มเลย
มากเลยอะ
อืม โหแบบดีจริง กล่องสวย คือแพ็กเกจญี่ปุ่นนี่คือชนะเลิศ นี่ของญี่ปุ่นคือสิ่งที่ดี คือน่ารักทุกสิ่ง
คนอ่ะพ่อ
แล้วเราก็มาเช็คอินเข้าพักที่โรงแรม Richmond Hotel Sapporo ฮะ แถมโรงแรมนี้ยังอยู่ในย่านช้อปปิ้ง ออกจากโรงแรมปุ๊บ ก็เจอเมกะดองกี้ปั๊บ และถนนทั้งเส้นก็ยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งมากมาย แต่เตือนไว้ก่อนนะฮะว่าในช่วงหน้าหนาว ร้านค้าค่อนข้างจะปิดกันไว สองทุ่มก็ทยอยปิดกันหมดแล้ว ยกเว้นดองกี้ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และแล้วเราก็มาถึงวันเที่ยววันสุดท้ายของทริปฮะ แต่วันนี้ดันฝนตก แม้ว่าฝนจะตกไม่หนัก แต่ก็ไม่ยอมหยุดสักที ทำให้ทำกิจกรรมกลางแจ้งไม่ได้เลย แต่เราก็ยังเดินหน้าเที่ยวกันต่อ เริ่มด้วยช็อกโกแลต shiroi koibito Park ซึ่งเป็นโรงงานช็อกโกแลตชื่อดังของซัปโปโร มีที่ให้เดินชมพิพิธภัณฑ์ คาเฟ่ไอศครีมอร่อยๆ มีขนมให้ซื้อ มีเครื่องสุ่มขนม สองร้อย เยน ที่ได้มาเป็นคุกกี้ เห็นคนญี่ปุ่นปรบมือให้ บอกว่าพริมได้ชิ้น lucky ด้วยฮะ
ไหนดูหน่อยได้อะไร พี่แม่ดูหน่อยได้อะไรคะ เอ้ยน่ารักจัง
ได้อะไรอ่ะ
แครกเกอร์หรือเปล่าคุกกี้ค่ะคุกกี้
ไม่ใช่เนี่ย
ปลากระต่าย โอเค go ไอทียิ้มหวานอ่านถ่ายไอติมยังไงให้ดูหน้า มีขนมที่ Chocolate Factory ค่ะ มีหลายอย่างเลย น่ารักมาก
จากนั้นค่ะ เราก็มาแวะทานข้าวกลางวันที่ร้านเทมปุระ มีทั้งข้าวเทมปุระ ข้าวหน้าปลาไหล เด็กน้อยสั่งอูด้งอีกแล้วค่ะ
เก่งมากลูก
ส่วนของพ่ออาร์มเนี่ย ก็จะสั่งเป็นโซบะเย็นกุ้งเทมปุระ
หนูเอาตะเกียบออกมาก่อนลูกพี่เอาตะเกียบ ไอ้นี่สิลูก
เนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยว
เด็กจิ๋วจิ๋ว
กินแล้วสดชื่นมากๆ กุ้งก็ตัวใหญ่กรอบเนื้อแน่นอร่อยมากๆค่ะ
เอาแต่แป้งจำได้
แล้วเราก็เดินทางมาที่ Hill of Buddha หรือเนินเขาแห่งพระพุทธเจ้ากันครับ เนินเขาแห่งพระพุทธเจ้านี้ตั้งอยู่ภายในพื้นที่สุสานทาคิโนะเซมิทรีที่เมืองซัปโปโร จังหวัดฮอกไกโด ด้านหน้าจะมีรูปปั้นหินโมอาย วางอยู่เรียงเป็นแถบ ให้นักท่องเที่ยวไปถ่ายรูปกัน เมื่อเดินทางเข้ามาอีกหน่อย ก็จะเป็นอาคารประดิษฐานของพระพุทธรูปครับ ก่อนเข้ามาอย่าลืมจ่ายเงินค่าเข้าชมด้วยนะฮะ มีป้ายกำกับภาษาไทยบอกอยู่ชัดเจน เมื่อเข้ามาภายในเราก็จะเห็นอุโมงค์ที่มีความยาว สี่สิบ เมตร เมื่อเดินไปถึงจุดที่ประดิษฐานของพระพุทธรูปที่อยู่บริเวณปลายทางของอุโมงค์ ก็จะเห็นองค์พระพุทธรูปที่ใหญ่มากๆ มีความสูงถึง สิบสามจุดห้า เมตร และมีน้ำหนักมากถึง หนึ่งพันห้าร้อย ตัน ที่ครอบไว้ด้วยโดมทรงกลม เป็นผลงานสร้างชื่อของทาดาโอะอันโดะ สถาปนิกชาวญี่ปุ่นฮะ สวยและดูสงบมากๆ
แล้วเราก็ปิดท้ายทริปด้วยการมาช้อปปิ้งที่มิตซุยเอาท์เลท ที่เนี่ยเป็น outlet ในตัวอาคารที่ใหญ่มาก มีหลากหลายโซน ถ้าไม่ดูแผนที่ให้ดีอาจจะงงแล้วก็หลงได้นะคะ ที่นี่ถูกใจแม่โบสายช็อปมากๆค่ะ ส่วนพ่ออาร์มก็พาพิมจังไปซื้อเลโก้ พากันช็อปเพลินๆกันเลยค่ะ ก่อนจะกลับเข้าโรงแรมค่ะ
เลโก้
ไหนโชว์ให้ดูหน่อยแล้วเลโก้รูปอะไรลูก โอ
ลูกแมว้ค่ะ
รูปแมวแกบบี้แคทหรือเปล่า
ไม่เห็น แล้วก็แล้วก็ mermaid ค่ะ
อ๋อมี mermaid ด้วยเหรอลูก
แล้วก็คน
นี่ไงแมวนี่แมว
อ๋อใช่แมว
อ๋อ อ๋อแมว maid ป่ะลูก
แมวเมแมว
พอตอนเช้าเราก็รีบขึ้นรถแท็กซี่ เพื่อเดินทางมายังสนามบิน ขึ้นเครื่องบินสายการบินไทย ตอน สิบโมงเช้าฮะ ทริปนี้เป็นทริปที่สนุกที่สุด และประทับใจที่สุดเท่าที่เคยมาประเทศญี่ปุ่นเลยฮะ ทั้งได้เล่นหิมะอย่างจุใจ ชมวิวสวยๆ และได้กินอาหารอร่อยๆแทบทุกมื้อ ขนมที่ฮอกไกโดก็อร่อยแทบทุกอย่าง คนก็ไม่แน่นมาก เป็นทริปที่ลงตัวสุดๆไปเลย ไว้จะมาเที่ยวใหม่กันนะ บ๊ายบายฮอกไกโด
ชฟูชอยฟาน I pay.